อืม ต้องศูนย์ถ่วงล้อครับตื่นแต่เช้าวันนี้บรรยากาศดีครับ ว้าว ปะยางครับ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละคิดอะไรมากครับเออ แสงไฟสวยมากครับ บรรยากาศเช้าๆครับ ตอนเช้าตอนเช้า เสียงไก่ขันแล้ว บรรยากาศที่เช้าครับ อืม ตื่นแล้วครับเปิดร้านในเช้าครับ บรรยากาศดีครับ เออ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรได้มายั่งยืนหรอก <coughs> อืม งั้นไปเทศบาลกับแมคโครโลตัสบิ๊กซีกับสี่แยก ไปสี่แยกบิ๊กซีครับ เสียงไก่ขันเตือนแล้วว่าเช้าแล้วครับ ก็คนออกกำลังกายเช้าครับ อืม โลโลตัสบิ๊กซีครับ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละอย่างนั้นติดไฟแนนซ์อยู่ครับ ผ่อนแล้วผ่อนอีก <coughs> ยังไม่หมด ว้าว นี้ไฟแนนซ์ ครับ เช้าแล้วสว่างแล้วครับ โอเค อย่ายอมแพ้อะไรง่ายไงชีวิตครับอืมพรุ่งนี้ก็ตื่นมาแต่เช้าเหมือนเดิมครับ พยาง เออ โอ้เออเขาลำบากกว่าเราเยอะครับกว่าจะได้แต่ละบาทดูดิ ต้องขนของหนักไฟสว่างข้างเดียวอีก เออเบรกแล้ว ส่งผลไม้ร้านผลไม้ยังไม่เปิด เชียงกงเปิดแล้ว เออ วันนี้วันเสาร์กับข้าวไม่ได้ขายครับกับข้าวขายวันจันทร์นะครับ อันนี้หนีไฟแนนซ์ครับ ยางเก่าๆกับช่างแก่ๆหลอดไฟหลอดเดียวครับ นี่แหละตื่นแต่เช้าครับ ว้าว อันนั้นติดไฟแนนซ์อยู่ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ครับ เปิดแล้วครับร้านเปิดแล้วแต่เช้า